ถ้าจะพูดถึงทรัพยากรน้ำนับได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญในทุกกิจกรรมและทุกภาคส่วน ซึ่งตามสัดส่วนของแหล่งน้ำจืดตามธรรมชาติ จะเป็นน้ำผิวดินเพียง 1% ที่เหลือจะเป็นธารน้ำแข็งและภูเขาน้ำแข็ง 70% และอีก 29% จะเป็นน้ำใต้ดินหรือน้ำบาดาล โดยเมื่อพิจารณาศักยภาพของน้ำบาดาลในภาพรวมของประเทศ พบว่ามีน้ำบาดาลกักเก็บอยู่ใต้ดินปริมาณมากถึง 1.1 ล้านล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีปริมาณน้ำบาดาลที่สามารถนำมาใช้ได้ประมาณ 45,000 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่มีอัตราการใช้สูงถึงปีละ 15,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งการนำน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ หากทำในลักษณะที่ไม่ถูกต้อง จะส่งผลกระทบทำให้ระดับน้ำบาดาลลดลงอย่างต่อเนื่อง จำเป็นต้องมีมาตรการควบคุมที่เหมาะสม ควบคู่กับการเติมน้ำ โดยการนำน้ำฝนส่วนเกินในช่วงน้ำมาก ผันลงไปกักเก็บไว้ใต้ดิน ตามนโยบายของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล
คือนโยบายการเติมน้ำของกรมเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย น้ำผิวดินเนี่ยมีปัญหา เมื่อฝนตกมาแล้วการกักเก็บน้ำผิวดินเนี่ยไม่พอเพียงใช้ในฤดูแล้งเพราะฉะนั้นกรมเนี่ยมีหน้าที่หลัก ในการดูแลทรัพยากรน้ำบาดาลหรือน้ำใต้ดิน เราก็ต้องเร่งส่งเสริมในการ เติมน้ำใต้ดินเพื่อให้ระดับน้ำใต้ดินเนี่ยมีระดับที่สูงขึ้นหรือมีปริมาณที่มากพอเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคการเกษตรในภาคอุตสาหกรรมเราก็ร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับในการเติมน้ำใต้ดินโดยใช้ระบบจากหลังคาเกษตรนะครับโดยสภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมาประสานงานกับกรมนะครับซึ่งกรมก็มีข้อมูลทางวิชาการเพื่อให้สภาอุตสาหกรรมเนี่ยได้มีภารกิจในการเติมน้ำใต้ดินเพราะว่าสภาอุตสาหกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มีการนำน้ำใต้ดินมาใช้ประโยชน์นะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยก็อยากจะเรียนเชิญนะครับหรือเชิญชวนภาคอุตสาหกรรมนะครับ มาเติมน้ำใต้ดินกันโดยมาดำเนินการเติมน้ำใต้ดินแบบหลังคานะครับเพื่อให้ระดับน้ำใต้ดินเนี่ยมีระดับที่สูงขึ้นนะครับหรือมีปริมาณที่มากขึ้นเพราะฉะนั้นอยากเรียนเชิญภาคอุตสาหกรรมมาร่วมกันเติมน้ำบาดาล กันดีกว่าครับ
บทบาทของภาคอุตสาหกรรมในการส่งเสริมการเติมน้ำใต้ดินระดับตื้น ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจึงได้ร่วมมือกับสถาบันน้ำและสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ได้พัฒนารูปแบบระบบเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นสำหรับภาคอุตสาหกรรม โดยการนำแบบมาตรฐานเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับลักษณะพื้นที่และสิ่งก่อสร้างในพื้นที่อุตสาหกรรม โดยเน้นวิธีการรวบรวมน้ำฝนส่วนเกินไปเก็บไว้ใต้ดิน หรือที่เรียกว่าการเก็บเกี่ยวน้ำฝน โดยมุ่งหวังถึงการแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม ในการเป็นภาคส่วนหนึ่งของผู้ใช้น้ำ และตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของแหล่งน้ำบาดาล พร้อมร่วมผลักดันนโยบายของภาครัฐ ในการลดวิกฤตปัญหาภัยแล้ง คืนสมดุลทรัพยากรน้ำบาดาล
ก็นโยบายการส่งเสริมการเติมน้ำใต้ดินนะครับของภาครัฐที่เชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่านโยบายของภาครัฐนะซึ่งอยากจะให้สภาอุตสาหกรรม หรือว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีส่วนร่วมกับการเติมน้ำใต้ดินของประเทศนะครับ ก็ด้วยวัตถุประสงค์ของการเติมน้ำก็คือเพื่อเขาเรียกว่าเพิ่มน้ำต้นทุนของน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือเขาก็อยากให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในความรับผิดชอบกับสังคมนะครับ ก็ประโยชน์อันแรกก็คือเรื่องของการเพิ่มต้นทุนน้ำนะครับให้กับสิ่งแวดล้อมจริงๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเขื่อนแหละครับเขื่อนที่เรามีน้ำฝนตกมาใช่ไหมเราก็ไปเก็บในเขื่อน อันนี้เราแทนที่จะไปเก็บในเขื่อน เราก็ไปเก็บในน้ำใต้ดินแทนนะครับ แล้วก็ในช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราก็สามารถเอาน้ำพวกนี้กลับมาใช้ได้อีก การทำในอนาคตเนี่ยเราจะเอาโครงการตรงนี้เป็นต้นแบบนะครับทั้ง 4-5 โรงเนี่ยเป็นต้นแบบเพื่อจะขยายผลและก็ต่อยอดให้กับโรงงานอื่นที่ยังไม่ได้เข้าทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลต้องการสื่อสารในวิธีการน้ำที่ถูกต้องนะครับประชาชนทั่วไปหรือว่าแม้แต่ภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็จะได้มีการเติมน้ำที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่น้ำที่เติมไปจะไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือที่ว่าน้ำบาดาลได้นะครับ
การดำเนินงานภายใต้โครงการได้มีการออกแบบระบบเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นที่เหมาะกับพื้นที่อุตสาหกรรม โดยเป็นระบบรวบรวมน้ำฝนให้ไหลไปรวมกันในบ่อพักที่เตรียมไว้ ก่อนเติมลงสู่ชั้นน้ำใต้ดินระดับตื้น ลึกไม่เกิน 15 เมตร 2 รูปแบบหลัก ได้แก่ รูปแบบที่ 1 ระบบรับน้ำฝนและเติมน้ำผ่านบ่อวงคอนกรีตสำหรับพื้นที่ที่มีชั้นดินระบายน้ำระดับลึก รูปแบบนี้เหมาะสำหรับโรงงานที่มีพื้นที่จำกัดและมีชั้นดินระบายน้ำอยู่ในระดับลึกมากกว่า 3 เมตร รูปแบบที่ 2 ระบบรับน้ำฝนและเติมน้ำผ่านบ่อวงคอนกรีตที่เรียงตัวเป็นแนวยาว คล้ายร่องน้ำแบบเปิด เหมาะสำหรับโรงงานที่มีพื้นที่มาก แต่มีชั้นดินระบายน้ำอยู่ในระดับตื้นน้อยกว่า 3 เมตร ซึ่งในแต่ละรูปแบบจะมีการออกแบบระบบย่อยให้เหมาะสมกับลักษณะการรวบรวมน้ำฝนในพื้นที่อุตสาหกรรม ออกเป็น 3 ระบบคือ ระบบที่ 1ระบบน้ำฝนจากหลังคา เหมาะสำหรับโรงงานที่มีพื้นที่ก่อสร้างระบบอยู่ใกล้อาคารที่มีรางรวบรวมน้ำฝนจากหลังคา ระบบที่ 2 ระบบรับน้ำฝนจากรางรวมน้ำฝน เหมาะสำหรับโรงงานที่มีระบบรางรวบรวมน้ำฝนรอบพื้นที่โรงงาน และต้องเป็นระบบท่อแยก คือต้องแยกระบบท่อรวบรวมน้ำฝนออกจากท่อระบายน้ำเสียอย่างชัดเจน และระบบที่ 3 ระบบน้ำฝนหลาก เหมาะสำหรับพื้นที่โรงงานที่เป็นพื้นดิน หรือลานคอนกรีตที่มีความลาดเอียง แต่ข้อควรระวังคือต้องเป็นพื้นที่ที่ไม่มีการปนเปื้อนจากสารมลพิษในน้ำฝนที่จะเข้ามาในระบบเติมน้ำ นอกจากนี้ต้องมีการตรวจวัดคุณภาพน้ำที่เติมเข้าระบบ และมีการตรวจติดตามต่อเนื่อง เพื่อสร้างความมั่นใจว่าน้ำที่เติมลงไปไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำใต้ดินในระยะยาว ซึ่งโครงการอุตสาหกรรมเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นยังได้รับความร่วมมือที่ดีจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการในปีพุทธศักราช 2564 ถึงจำนวน 45 แห่ง เพื่อเป็นต้นแบบของการพัฒนาระบบเติมน้ำใต้ดินระดับตื้น เพื่อนำไปสู่การขยายผลต่อไปในภาคอุตสาหกรรม
ฮาลาฟู้ดไทยแลนด์ของเราผลิตปลาทูน่ารมควันนะคะ ส่งออกเกาหลีใต้ค่ะ เราได้ความช่วยเหลือจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้ามาค่ะ การเติมน้ำลงดินเนี่ยนะคะ ก็ถือเป็น CSR อย่างหนึ่งของโรงงานเราสู่ชุมชนค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ทาง ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ พิจารณาโครงการนี้นะคะ เข้าไปไว้ใน อุตสาหกรรมของท่าน เข้าไปในโรงงานของท่านทุกพื้นที่นะคะ ใต้ดินของเราแหล่งบาดาลของเรานะคะ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ชุ่มชื้นนะคะ เพราะน้ำคือชีวิตค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อชัยรัตน์โสธรนพบุตร ประธานกรรมการบริหารบริษัทผลไม้แปรรูปวรพร จากที่บริษัทได้ร่วมมือกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับทำให้เรามีบ่อน้ำซึมใต้ดินนะครับนะซึ่งมันเป็นประโยชน์กับทางบริษัท กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของโรงงานของเรา ทำให้ต้นไม้ในบริเวณนี้ได้รับความชุ่มชื้น ถ้าหากว่าสามารถกักเก็บได้ตามคำแนะนำของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ก็จะทำให้เกิดประโยชน์กับท่าน แล้วก็เกิดประโยชน์กับสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวท่านครับ อยากเชิญชวนผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการนี้ครับ
บริษัทโออิชิ ฟู้ดแอนด์เซอร์วิสของเรานะครับ เราจะเป็นบริษัทในเครือของไทยเบฟนะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มของโออิชิ ก็มีทั้ง food และก็ bev ประโยชน์ที่เราได้นะครับ ก็คือจะมีพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วก็ สามารถที่จะกักเก็บน้ำในช่วงหน้าแล้งได้นะครับ แล้วก็เป็น CSR ที่ บางช่วงบริเวณนั้นจะมี ถ้าถึงหน้าแล้งที่ไรเนี่ย น้ำประปาหรือที่จะทำน้ำดิบเนี่ย มาผลิตน้ำประปาให้กับทางชุมชน แล้วก็ทางอุตสาหกรรมที่ข้างเคียงเนี่ยจะขาดแคลนนะครับก็ขอเชิญชวนนะอยากให้มาเข้าร่วมกับโครงการที่ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ให้ทางสภาอุตสาหกรรมนะครับแห่งประเทศไทยดำเนินการโครงการอุตสาหกรรมเติมน้ำใต้ดินระดับตื้นนะครับเพราะว่าโครงการนี้จะมีประโยชน์นะครับก็อยากขอเรียนเชิญอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมที่อยู่บริเวณใกล้เคียง ของจังหวัดชลบุรีหรือว่าอยู่ในตัวชลบุรีนะครับขอบคุณครับ
การที่จะทำให้เกิดดุลยภาพของน้ำได้นั้น ต้องคำนึงถึงความสำคัญของทั้งน้ำผิวดินและน้ำใต้ดิน และต้องรักษาไว้ซึ่งสมดุลระหว่างปริมาณการใช้งาน และการเพิ่มของน้ำต้นทุน ซึ่งจะนำไปสู่การใช้น้ำที่มั่นคงและยั่งยืน